สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องรากแก้ว บทประพันธ์ของกฤษณาอโศกศิลป์ละครแซ่บทุกมิติ ผลงานจากค่ายเช้ง 2561 ที่ได้สองสาว คริส หอวัง และเก้า สุภัสสรามาประชันฝีมือ พร้อมด้วยทัพนักแสดงคุณภาพอีกคับคั่ง อาทิ หลุยส์ สก๊อต พีช พชร และโยเกิร์ต ณัฐฐชา หากเปรียบชีวิตเหมือนต้นไม้ รากแก้ว คือสิ่งที่ยึดลำต้นไว้ ทั้งยังเป็นทางเดินอาหารที่หล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เติบโต ถ้าต้นไม้นั้นได้รับการดูแลอย่างดี ด้วยการใส่ปุ๋ยให้ถูกประเภท ส่งผ่านทางรากแก้ว ต้นไม้ต้นนั้นก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่มีความสมบูรณ์ เติบโต เป็นไม้ยืนต้นที่มั่นคง โรยทองทราย เด็กสาววัย 19 ปี ที่เติบโตมาอย่างคนที่มีรากแก้วไม่แข็งแรง พอถูกเลี้ยงดูโดยรังรอง พี่สาวบุญธรรม ด้วยความรักที่มากเกินจริง และเป็นความรักที่ไม่ใช่เป็นแค่ฉันพี่น้อง แต่รังรองรักทรายแบบคู่รักในเพศเดียวกัน ความรัก ความหลงไหลทำให้รังรองควบคุมทรายทุกอย่าง ไม่ยอมให้พบปะผู้ชาย ทั้งยังพร่ำสอนว่าผู้ชายเป็นเพศที่น่ากลัว คอยจ้องแต่ทำร้ายเพศหญิง ในขณะที่ทรายก็หาทางออกโดยการทำตัวออกนอกลู่นอกทางต่างๆ ทั้งหนีเที่ยว ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นสุดขีด เพื่อท้าทายความถูกต้องที่เธอไม่เคยพบในชีวิต ทำได้ทุกอย่าง เช่นแย่งแฟนเพื่อนสนิท หรือทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้รังรองโกรธและไม่มีความสุข เพราะความรักของรังรอง สร้างความหวาดกลัว และขยะแขยงให้กับทราย ทรายจึงพยายามหนีจากชีวิต ที่ตกเป็นทาสอารมณ์รักของรังรอง จนถึงกับตั้งใจว่า อยากจะหาผู้ชายสักคน ใครก็ได้ ที่จะมาแต่งงานกับเธอ และช่วยเธอหนีพ้นจากชีวิตที่เป็นอยู่ เมื่อถูกความรักบีบคั้นจิตใจเข้า ทรายจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านเพื่อประชดรังรอง โชคดีที่เจอผู้ชายดีๆอย่างกีดา แต่ก็น่าเสียดายที่กีดาเป็นคนที่มีภรรยาแล้ว กีดามีภรรยาอย่างชารวี หญิงสาวธรรมดาธรรมดาที่มีชีวิตปกติไม่มีอะไรน่าสนใจ ทั้งยังเป็นคู่สามีภรรยาที่ยังไม่เคยสามารถเรียกว่าเป็นครอบครัวได้อย่างเต็มปาก เพราะกีดาทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ ทิ้งให้ชารวีทำงานอยู่ที่กรุงเทพคนเดียวอย่างเหงาหงอย นานๆถึงจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน สำหรับกีดาทรายเป็นเหมือนความตื่นเต้นในชีวิต ที่เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ภรรยาของเขาไม่มี ทรายจึงทำให้หัวใจของเขาหวั่นไหว ในขณะที่ริบดิน ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่มาพร้อมกับความหล่อ ร่ำรวย และหลงรักทรายอย่างจริงจัง ก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อจะได้แต่งงานกับทราย ทรายจะหลบพ้นความรัก แบบที่เธอคิดว่าผิดปกติของรังรองได้อย่างไร และระหว่างผู้ชายสองคน คนหนึ่งให้ความอบอุ่น และมีลักษณะของพ่อที่เธอต้องการ แต่เขามีครอบครัวแล้ว และผู้ชายอีกคนที่พร้อมทุกอย่าง แต่เธอไม่รัก ทรายจะตัดสินใจอย่างไร ติดตามชมกันได้ในละครเรื่อง รากแก้ว ทุกวันพุธพฤหัส เวลา 20:30 น.ออกอากาศตอนแรก วันพฤหัสที่ 20 ตุลาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย